Makelele วิ่งมาดักโอ้โหสบายเลยลูกนี้
Terminaron diluyendo
มาอีกจังหวะหนึ่งดักไม่โดนดักโดนเหมือนเดิม
una clara.
ก็จังหวะนี้เข้าซ้าย มาอีกจังหวะหนึ่งก็โคกออกไปได้โอ้โหเกมรับแน่นมากก็โคกอีกครั้งหนึ่งก็มาจังหวะนี้ก็จับช้าใช่ไหมก็โดนกระแทก MARU SHOP รับเติมเกมเติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายสนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาสอนอัพ Makelele นะทุกคนนะตอนนี้ผมเติมแล้วก็เปิดได้มาตัวหนึ่งนะ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยนะกองกลางตัวรับมาดูกันเลยว่าวิธีการอัพ Makelele นั้นจะอัพไปในทิศทางไหนนะแล้วก็มันจะโหดสักเท่าไหร่นะทุกคนนะก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะ ก็อัพ ก็กด auto ไปเลย แบบนี้ยังไงมันก็ boost สี่แล้วก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งให้เราอยู่แล้วนะ stat ก็จะเป็น stat หนึ่งร้อยหนึ่งอยู่แล้วนะก็ถ้าเรา boost jump ก็จะประมาณนี้ แต่นี่ยังไม่ได้เอาลงไป boost นะ ก็ถ้าอัพมาก็จะได้เก้าสิบเจ็ดนะถ้าเรากดอัพไปนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ค่าพลังของเขา เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะเพราะว่ายังไงมันก็ boost สีให้เราอยู่แล้ว เราก็ไปดู กดไปแบบนี้แล้วก็ไปดูไส้ในที่ว่าของจริงกันดีกว่า อันเห็นไหม จะได้หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวลาเรากดเข้าไปไปดูของจริงกันเลยดีกว่า ประมาณนี้สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เองนะก็เห็นไหม โอ้โห stat เพิ่มมาสี่เลยนะ ก็มาดูค่าพลังเด่นๆของเขาก็พวก ส่งบอลอะไรก็ดีอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากนะพวกเรา pass lofted pass ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะนี่ทุกคน ดูเกมรับของเขานะ พวก tackle อะไรแบบนี้ tackling อะไรแบบนี้โอ้โหหนึ่งร้อยหนึ่งนะทุกคนโคตรแข็งแกร่งนะดูความแข็งแกร่ง แล้วก็เกมรับของเขานี่เกือบถึงร้อยหมดเลยนะทุกคนนะแสดงว่าเขามีดีที่เกมรับนะแล้วก็ไปดูอีกอย่างหนึ่งของเขาที่ว่าเด่นๆเลยนะ ก็เป็นอันสุดท้ายเลย stamina นะโอ้โหเก้าสิบเก้ามันจะวิ่งยังไงก็ไม่หมดนะเนี่ย balance เก้าสิบพวกนี้อะไรก็ดีจำก็พอใช้นะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไปดู skill กันต่อเลยว่า skill ของเขานั้นจะมี skill อะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆผมอยากได้ double touch มากเพราะว่ากองกลางมันจำเป็นนะไว้เวลาคับขันแบบนี้ก็ double touch ออกได้โอ้โหมีจริงๆด้วย double touch ซัมโบโลนะพวกนี้นะมีหมดนะโอ้โห One touch pass อะไรก็มีนะ lofted pass อะไรก็มีนะ โอ้โห man marking ยืนตำแหน่งดี skill สำหรับกองกลางดีๆนี่เองนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่า Makelele นั้นจะโหดหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยว่าจุดเด่นของเขามีอะไรกันบ้างนะ การครองบอลแบบนี้เห็นไหม ก็บอลติดเท้าดีมาก การส่งบอลแบบไม่เกินไม่ขาดมากเกินไปนะ ส่งแบบพอดีมาก แบบการครองบอลของเขาเหนียวแน่นยิงไกลก็สามารถยิงได้ด้วยนะ แต่ว่าจะไม่หนักไม่แรงสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนี่นะทุกคน อืเกือบลูกนี้ ก็ความสามารถเด่นๆของเขาก็คือการนี่แหละทุกคนเล่นเกมรับนะ แต่ก็ขึ้นไปเติมได้ดีมากๆด้วย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะ เวลาเราเล่นเกมครองบอลแบบนี้พลิ้วด้วยนะ ตัวเล็กพลิ้วแข็งแกร่งอะไรแบบนี้คล้ายๆกับแบบกองเต้เลย แต่ว่าโหดกว่ากองเต้สองเท่านะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ดูนะ การครองบอลการความแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ก็มีครบเปี่ยมนะทุกคนนะ สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ด้วยนะ ถ้าเวลาบอลย้อยมานะ ใครที่กองกลางไม่แน่นนะ นี่เลย แนะนำเลยตัวนี้นะ เติมไปเติมเอาได้เลยนะทุกคนนะ ความแข็งแกร่งเวลาเข้าปะทะอะไรแบบนี้ก็สไตล์ของเขามันเป็น The Destroyer นะ มันก็ดุดันแข็งแกร่งเข้าชนปะทะอะไรอยู่แล้วนะก็ประมาณนี้เลย ผมก็ได้ man marking ตัวหนึ่งแล้วก็ The Destroyer ตัวหนึ่งก็ถือว่ากองกลางของผมนั้นแน่นปึ๊กเลยนะ เอา Makelele ยืนนะ แล้วก็เอาโรดี้ดักนะ ก็ถือว่าโหดสุดๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Rompa el